สวัสดีครับกับผมนาย พัลลภ เชิงปรอดนะครับผมหรือจอนะครับอยู่ในช่องสมคิดฟาร์มปลากัดนครปฐมนะครับผมเอาละคลิปนี้เรามาดูวันว่างๆนะครับตอนนี้เรื่องของน้องปลาเนี่ยที่บ่อหมดแล้วนะครับผมคือต้องรออายุ รอการเช็คก่อนนะครับแล้วก็ให้มีผลงานนะครับเราถึงได้ทำคลิปแล้วก็เผยแพร่ออกไปนะครับผมต้องให้ปลาที่ว่ามีผลงานจริงๆนะครับเราถึงจะกล้าทำกล้าเผยแพร่ให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับผม เอาละครับก่อนที่จะไปดูหรือรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการพลาดในการลงคลิปนะครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับไม่ควรรับชมนะครับผมเพราะเนื้อหาและคำพูดบางคำพูดไม่เหมาะสมแก่เด็กในวัยนี้นะครับ เอาละครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 2568 นะครับผมก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับผมว่าจะมาสอนวิธี เพาะปลานะครับแต่ตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงหน้าฝนอย่าเพิ่งไปเพาะเลยนะครับผมที่ผมทำการนำเสนอได้ก็คือ ให้นำตัวเมียขึ้นมาเทียบก่อนนะครับผมหาพวกแม่ปลาขึ้นมาเทียบดีกว่าครับให้ได้ประมาณสักเดือนครึ่งนะครับผมหรือ2เดือนนะถึงจะทำการ รัดตัวปลากันนะครับเพื่อทำเพาะลูกนะเพื่อเพาะลูกนั่นแหละทำสายพันธุ์กันต่อไปนะครับผมก็อย่างที่บอกครับตัวผู้นะครับไม่ค่อยมีนะครับที่บ้านผมนะครับถ้าเป็นตัวเมียลองติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวเราจะหาพวกตัวเมียดีๆให้ครับเราจะเน้นหนังไปให้นะครับเพราะปลาทุกอย่างเนี่ย ทุกวันนี้มันต้องให้หนังมันคุ้มตัวนะครับผม เอาละครับเนี่ยง่ายๆครับอย่างที่ผมเคยบอกครับหาเทียบไว้ก่อนนี่คือออเดอร์ที่จะต้อง ส่งให้ผู้สนับสนุนวันจันทร์นี้นะครับก็ไม่กล้ารับเยอะด้วยนะครับผมเพราะจำนวนปลาเนี่ยมันมีน้อยนะครับถ้ารับมาเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวตัวน้องปลาเนี่ยจะไม่มีให้นะครับ เอาละครับก็อย่างที่บอกครับเนี่ย ถ้ามีตัวผู้นะสำหรับใครที่มีตัวผู้พ่อปลานะครับอยู่แล้วนะเนี่ยเราก็มาเทียบกันอย่างนี้ครับอันนี้ก็คือตัวผู้กับตัวผู้นะอย่างที่เห็นตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้เนี่ยเห็นไหมครับ เราก็ทำการมาเทียบอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงลูกน้ำนะครับเช้าเย็นนะครับเพื่อให้ปลาเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์ดีๆนะครับผม พวกนี้ผ่านการมีผลงานผ่านการเช็คมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเมียเนี่ย ที่ผมจะแนะนำหรือนำเสนอนะครับผมก็คือให้หาตัวเมียเนี่ยขึ้นมาเทียบอย่างนี้เลยนี่ ใส่โหลไว้นะครับเห็นไหมครับ เอามาเทียบไว้เลยนะครับ เนี่ยดูครับเนี่ย เห็นไหมครับ เอามาเทียบไว้เลยนะครับเลี้ยงลูกน้ำนะครับเช้าเย็นนะครับผมเพื่อให้แม่ปลาเนี่ยสมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะให้มีไข่เยอะๆเหตุผลทำไมถึงเทียบ 1-2 เดือนนะครับผมคืออย่างแรกเลยนะครับให้แม่ปลามันสมบูรณ์นะครับแล้วก็ได้มีไข่เยอะๆไข่มันจะได้แข็งแรงนะครับผม เพื่อที่ออกลูกมาแล้วมันจะได้ไม่น็อกนะครับอันนี้ก็ผมก็เทียบไว้เนี่ยเบอร์80เนี่ย เห็นไหมแล้วก็เตรียมรัดนะครับเนี่ย เนี่ยท้องยังไม่ค่อยเป่งเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้เบอร์ 80 นะครับผม ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงลูกน้ำครับเช้าเย็นนะครับเพื่อให้ ตัวเมียเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะครับเราค่อยทำการรัดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย วัสดุไม่ต้องหา ยากนะครับ แก้วโค้กเห็นไหมเนี่ย แก้วโค้กพวกอะไรเนี่ยใช้ได้หมดนะครับผมขอแค่ใส่ตัวปลาได้อย่างเดียวพอแล้วก็มีพื้นที่สักนิดนึงนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับแก้วโค้กเนี่ยเราไม่มีทุนนะครับสำหรับทุกคนนะครับสำหรับแรกเริ่มนะเราไม่จำเป็นต้องไปหาพวกโหลพวกอย่างนี้สวยๆงามอย่างนี้ ไม่จำเป็นครับนี่ไปเลยแก้วโค้กเนี่ยซื้อโค้กเสร็จกิน ล้างแก้วเอามาทำการเทียบปลาได้นะครับเนี่ย เห็นไหมใช้แก้วโค้กแก้วอะไรเนี่ยครับหรือเป็นโหลพลาสติกอันนี้ไม่ใช่โหลแก้วนะพลาสติกนะครับเนี่ย เป็นพลาสติกนะใส่พวกขนมพวกอะไรเนี่ยครับเนี่ยขวดนมขวดน้ำเนี่ยพลาลิตได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพวก โหลเชอรี่พวกนี้ไม่เอาทุนมันสูงครับ เนี่ยพวกเป็นลงเป็นเหลี่ยมเนี่ยถ้าใครมีทุนก็ลองเอาครับอยากได้สวยๆงามๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยแม้กระทั่งขวดเป๊ปซี่เห็นไหมเนี่ย ขวดโค้กเนี่ยก็มาตัดเทียบได้เลยนะครับผม นะ สำหรับตัวเมียนะครับเรามีให้เกือบทุกเบอร์นะครับแล้วเราก็จะนำเสนอให้แต่ ตัวดีๆที่ว่าหนังดีๆนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะเอาเบอร์นู้นเบอร์นี้นะครับแต่ถ้าจะทำแบบให้ผมคัดแบบเป็นคู่นะผมก็จะมาคอยดูนะครับผมว่า เชื้อสายเนี่ยมันใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับผมยังไม่ใช่ว่าเราตัวเมียเบอร์80ตัวผู้เบอร์81เนี้ยเชื้อสายมันใกล้เคียงกันพ่อเดียวกันแม่เดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับผมต้องให้เชื้อมันห่างนะครับผมก็คอย แยกแยะให้ผู้สนับสนุนนะครับหลักก็หลายเจ้านะที่มี ไอ เขาเรียกว่าอะไรที่มีถามกันเข้ามานะครับผมแล้วก็ผลที่ได้รับก็โอเคอยู่นะสำหรับ FC นะครับผมที่ได้ ให้ผมจับคู่ไปให้ทำสายพันธุ์นะครับทำเพาะนะครับผมก็อย่างที่บอกครับ เขาก็โอเคเราก็โอเคครับผมเพราะวิชาความรู้เนี่ยผมก็เริ่มจะปล่อย ให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะทำไปแบบพร่ำเพรื่อดูเราไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้สาระนะครับไม่ใช่นะครับมันต้องดูแล้วให้ได้ประโยชน์ได้สาระไปด้วยกันนะครับผมสำหรับมือใหม่ๆนะ วิธีการเพาะปลาเดี๋ยวค่อยเอาวันหลังดีกว่าให้ฝนมันน้อยๆก่อนเพาะเดี๋ยวผมก็จะได้เพาะแล้วก็มาทำให้ดูเลยนะครับ เรามาดูว่าสวิงอันนี้ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เอาไปก่อน มาดูไอใบยอ รุ่น11กันดีกว่าครับผม ใบยอรุ่น11เบอร์ในตำนานนะครับผม ใครที่เป็น FC ผม ก็จะรู้นะครับว่าบ่อไหนนะครับนี่ บ่อเนี้ยคือรออายุแล้วก็รอผลงานนะครับแต่คลิปเนี้ยผมจะให้ FC ได้ดูตัวนะครับ ดูตัวดูผิวน้องนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม และนี่นะครับผมคือไอใบยอนะครับรุ่นที่11นะครับผมเนื้อตัวน้องนะสวยกริบเลยไม่ต่างจากเราเลยนะครับผมไอใบยอเนี่ยคือต้นตำรับมันนะครับคือพ่อไอทุเรียนนะครับผมสายพันธุ์ไอทุเรียนนะที่ว่ามีชื่อดังๆสมัยก่อนนะครับอันนี้เราก็ยึดสายพันธุ์อยู่นะครับผม เนี่ยของเนี่ยจะเป็นม่วงกับเทานะครับ เห็นไหมให้ดูเนื้อตัวครับ สวยกริบเลยเห็นไหมครับคืออันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมรออายุนะครับรอผลงานรอการเช็คนะครับผมต้องรอถึง3อย่างนี้นะครับ ถึงจะปล่อยให้ผู้สนับสนุนได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเปิดได้เลยนะครับเราต้องให้มีผลงานนะครับเราเน้นคุณภาพก่อนนะครับผมก่อนที่ตัวน้องๆจะไปถึงมือผู้สนับสนุนนะครับเราต้องเช็คให้ชัวร์นะครับ เอาให้ชัวร์เลยแหละครับผม เห็นไหมครับ เนื้อหนังปึ๊กเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับคือไอใบยอนะครับผมรุ่นที่11รออายุอย่างเดียวเลยนะครับรออายุเพราะตอนนี้อายุมันน้อยนะครับถ้าปล่อยไปก็ ไม่ดีครับเราไม่เคยปล่อยพวกปลาอายุน้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าปลาของเราเนี่ยมันต้องผ่าน3หลักก่อนนะครับผมคือ1อายุนะครับ2ผ่านการเช็ค3มีผลงานนะครับเราถึงจะกล้า ปล่อยให้ผู้สนับสนุนนะครับผม เรายึดมาตรฐานนี้นะครับ อย่าเพิ่งถามกันเลยนะครับว่าเปิดหรือยังหรือจองครับไม่มีการจองทั้งนั้นนะครับผมและก็ยังไม่เปิดนะครับเรายึดในหลักตรงนี้นะครับถ้าได้ก็คือได้เหมือนกันนะครับเพราะผู้สนับสนุนจะเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับผมเราไม่ได้แบ่งแยกวรรณะนะครับผมว่าคนนู้นต้องดีคนนี้ต้องดีมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดครับผม นี่นะครับคือไอใบยอรุ่นที่11นะครับ เราไอทุเรียนนะครับ เนี่ยดูครับมีทั้งสีเทาสีม่วงนะครับเนื้อตัวดูสิครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยน้องอยู่ในบ่อเนี่ยก็เริ่มเกกันแล้วเห็นไหมครับ ใกล้แล้วล่ะครับผมช่วงเนี้ย รออีกประมาณสักเดือนกว่าๆครับผมเดือนกว่าถึง2เดือนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ปล่อยไปก่อนนะครับ และนี่คือไอ้ตำนานไอเบยอนะครับที่ถามหากันเข้ามานะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งเบอร์นะครับอีกหนึ่งเบอร์คือ ไอ้มะม่วง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไอ้มะม่วงเนี่ยจริงๆแล้วตัวมันมีเยอะนะช่วงที่ฝนตกอ่ะ น้ำมันล้นบ่อนะครับแล้วก็ น้องนี้ออกจากบ่อไปเยอะนะครับทีละออกจากบ่อเนี่ยเราก็ไม่ได้จับกันขึ้นมาครับเราปล่อยน้องสู่ธรรมชาติอย่างเดียวนะครับผมเพราะเนื่องจากมันไม่ใช่ว่าบ่อเดียวนะครับจะออกมาครับดูเนี่ยเห็นไหม อย่างสภาพบ่อน้ำล้นเนี่ย เขามี FC ถามว่าบ่อปลานี้ได้ต่อท่อน้ำล้นไปไหมบอกต่อนะครับผมแต่ช่วงดินมันยุบเห็นไหมครับท่ออยู่ฝั่งนี้สูงกว่าแต่ว่าน้ำมันล้นไปทางนู้นเห็นไหมครับ เพราะพื้นที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นพื้นดินนะครับผมพอโดนน้ำเซาะอะไรไปบ้างมันก็จะ เอียงไปเป็นเรื่องปกติครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้ามะม่วงกันดีกว่าครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ และนี่นะครับผมคือไอ้มะม่วงนะครับเนี่ยทั้งบ่อเนี่ยเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับสำหรับไอ้มะม่วงนะอย่างที่ผมบอกครับน้ำมันล้นแล้วออกไปเยอะนะครับ แล้วอีกอย่างช่วงกลางคืนนะครับมันจะลำบากนะครับกลางคืนเนี่ยแบบฟ้าแรงๆนี่ใครก็ไม่กล้าออกมาหรอกครับผมมันมืดด้วยนะอยู่ตามเฉพาะบ่อปลานี่อันตรายนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือไอ้มะม่วงนะครับผมไอ้มะม่วงนี่จะมีด้วยกัน3สีนะครับจะมีเขียวม่วงเทานะครับผม นี่เห็นไหมครับ เนื้อหนังดีใช้ได้เลยนะครับทั้ง2เบอร์นะครับ เป็นเหล่าเดียวกันทั้งหมดนะครับบ่อไหนที่ว่ามันดีนะครับมันขึ้นชื่อผมก็จะเอาปลานั่นแหละที่เพาะหรือเหล่านั้นแหละครับมาอยู่บ่อเดิมๆครับ กันเรางงนะครับผมคือเราจะได้ไม่สับสนไปด้วยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อตัวน้องครับสวยกริบเลยนะครับ เห็นไหม ไอใบยอนี่จะมี2สีนะม่วงกับเทานะครับผมส่วนไอมะม่วงเนี่ย จะเป็นสีเขียวม่วงเทานะครับ3สีนะครับในบ่อเดียวนะ อย่าสับสนนะครับรออีกหน่อยครับสักเดือนกว่าๆนี่แหละครับผม อีกไม่นานเกินรอครับผมทั้ง2เบอร์นี้นะครับ ทำการปล่อยดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำให้ FC ดูแล้วนะครับผมก็เนื่องจากหายหน้าหายตากันไปนานนะครับก็บอกแล้วถ้าผมว่างผมทำให้ดูแน่นอนครับผม สำหรับ FC ที่ติดตามนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามหรือรับชมกันนะครับผม ก็กับผมนาย พัลลภ เชิงปรอดนะครับผมหรือจอนะครับ ก็เป็นคนเดิมๆเหมือนเดิมนี่นะครับที่เปลี่ยนไปก็คือชื่อช่องนะครับผมจะเป็นภาษาอังกฤษนะบางคนก็จะหากันเจอบ้างไม่เจอบ้างก็ต้องขอประทานโทษนะครับผมเพราะบางทีถ้าเราไปใช้ชื่อเก่าเป็นภาษาไทยเนี่ย เราก็จะโดนแบนนะครับผมเราก็เลยต้องเปลี่ยนช่องใหม่นะครับก็ ฝากขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะครับผมก็อย่างที่บอกครับถ้าเห็นคลิปที่ผมทำเนี่ยมีสาระหรือประโยชน์นะครับก็ฝาก คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับกับผมนาย พัลลภ เชิงปรอดสวัสดีครับผม